สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องข่อยสู่ผู้ซึ่งของผม พ้อกับผมบ่าวอ่ำ พงศธร พันหล้อครับผม มาพี่น้อง เก็บเห็ด ได้แกงเห็ดเนี่ย เป่าก่อน เดี๋ยวเป่าก่อน ใส่ผักอีตู่หอมหอม พอดีซดเด้พี่น้อง ซดโกกๆ พอดีซดเลย มา กับแจ่วบองครับเนี่ย ขาดบ่ได้ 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 จังมัน ก็ยังเห็ดเผาะนี่พี่น้อง น้ำกรึบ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  โอ้ <coughs> ซดแฮงโพดพี่น้องเอ้ย <laughs> แกงเห็ดเจ้าของพี่น้อง <coughs> มีแต่เห็ดอะไรบ่แกงกินได้เทื่อสิว่าเด้เนาะ เจ้า น้ำพอดีพอดีพี่น้อง <coughs> ซดโกกๆ หลายเลยสิอิ่มก่อนเลยพี่น้อง <coughs> แซ่บ ถ้าแต่ซดน้ำนี่สิบ่หมด <coughs> หมดบ่เป็นเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บนะ ซดแต่แกงเห็ดกับน้ำเลย กับแจ่วบองเลย เลยสิบ่ได้ใส่ข้าวพี่น้อง <coughs> สิอิ่มน้ำกับอิ่มเห็ดซะก่อน ซ่อมเบิ่งอยู่นี่ หอมผักอีตู่ คันใส่ผักกะแยงนำเป็นไง เห็ดเก็บใหม่ๆ พี่น้อง เก็บแล้วก็มาแกงเลย มันกลิ่นเห็ดมันสิหลาย สุดบ่อยู่ แซ่บ โอ้ แซ่บพี่น้อง อิ่มเนาะ โอ้ย <coughs> สุดยอดพี่น้อง เห็ดเก็บใหม่ๆ สดร้อนๆ กับแจ่วบอง โอ้ย เข้ากันครับ เอาครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับพี่น้อง เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ผมบ่าวอ่ำ พงศธร พันหล่อ คลิปต่อไปผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ แซ่บๆ คือเก่าแหละครับพี่น้อง